ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนาย Forseil CLG แล้ววันนี้ผมจะมาเล่น Payday ในด่าน Shadow Raid กันนะครับ โดยวันนี้จะพามาปล้นชุดเกราะนะครับ เซตที่ใช้นะครับก็จะเป็น perk ยากุซ่านะครับผม ยังคงเป็น perk เดิมอยู่นะครับ แล้วก็อัพ skill ก็มีตามนี้เลยครับ เล่นเป็นสายจัดช็อตกันนะครับผม เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะเปิด perk ให้ดูกันนะครับ แล้วก็ Trip Mine นะครับผม ที่สำคัญเลยก็คือชิโนบินะครับ อัพเต็มทุกสายนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาห้อย Frenzy นะครับ เพื่อที่จะได้ติด passive ของยากุซ่านะครับ ก็คือใบนี้ที่เขาบอกว่าเมื่อเลือดเราน้อยกว่า 25% จะได้ moving speed นะครับ movement speed 20% ขออภัยด้วยนะครับ โอเคมา เราไปรับชมตัวเกมกันเลยครับ มาโอเค ตอนนี้เริ่มเกมมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการปา Molotov ใส่ตัวเองนะ
Boom!
เพื่อที่จะได้ movement speed นะครับ ในการเล่นด่านนี้
Anybody got a medic bag? Ha ha! Grenade! Ha ha! Boom!
ที่เห็นผมโยน Molotov เมื่อกี้นะครับ คือโยนให้มันหมดนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้ไปพลาดในการโยนในด่านนะครับ ตอนนี้นะครับเห็นกาดตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยทำการเก็บไปเลยนะครับ จะได้แบบไม่วุ่นวายกับเราทีหลัง
I had the weirdest dream last night. I dreamt that my head was replaced by an actual hamburger, and then people started calling me Hamburger Head.
ตรงนี้นะครับผมก็จะเลือกขึ้นไปทางด้านบนก่อนนะ เพื่อที่จะ
Careful, guard.
ไล่ติดทิปไม้นะครับ ตั้งแต่ข้างบนจนถึงชั้นล่างนะครับ ทางลงบันได เพราะว่าแน่นอนครับ ด่านเนี้ยเรามาเพื่อ ปล้นอยู่แล้ว เขาบอกว่า รูทนะครับ 12 ชิ้น ก็คือปล้นของ 12 ชิ้น แต่ว่า ชุดเกราะนะครับ มีอยู่แล้ว 4 ชิ้น เพราะฉะนั้นผมจะปล้นแค่ 9 ชิ้นนะครับ ในเกมนี้ แล้วก็ไปเปิดเอาชุดเกราะนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็หยิบโคบาแล้วก็ปล้นของในด่านนะครับ
I got it!
ข้างล่างนะครับ กาดมันจะไปยืนดูดบุหรี่อยู่ตรงริมนะครับ มันจะไม่เดินมาวุ่นวายนะครับ เพราะฉะนั้นเราโยนของลงไปได้ แล้วแต่บางรอบนะครับ บางทีมันก็จะเดินมา นานๆทีนะผมจะเห็นมันเดินมา ไม่ค่อยบ่อยนะครับ โอเค ก็ทำงานติดทิปไมล์เลยครับ การ์ดมานะครับ วิ่งหนีก่อน เพราะว่าการ์ดค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เทคนิค การเปิด
Guard, watch it.
ด่านนะครับ ไม่ใช่เปิดด่านดิ การเปิดห้องชุดเกราะนะครับ คือเราจะต้องใช้คีย์การ์ด2อัน ซึ่ง1อันนะครับจะ drop จากคนที่ดู กล้องนะครับ
Don't get your panties in a bunch, Control.
และเรามีเวลาเพียง 10 วิเท่านั้นนะ
We are fine and dandy over here.
ครับในการใส่คีย์การ์ด2อันนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดู step กันนะครับ ว่าผมจะทำยังไง แล้วก็นะครับศพในห้องนะครับ แนะนำให้เอามาทิ้งนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลา 5 นาทีของเกมเนี่ย มันจะมีเฮลิคอปเตอร์นะครับมา ซึ่งมี 2 กรณีคือเอาตู้คอนเทนเนอร์ที่มีสินค้ามาลง กับพาการ์ดมาเพิ่มนะครับ 3 คน ซึ่งการ์ดคนหนึ่งนะครับ มันจะเดินเข้าไปในห้องกล้อง ถ้ามันเห็นศพนะครับ จะ alert ทันที ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลำบากกับเรามากๆนะครับ ซึ่งเรามีเพจเจอร์แค่ 4 อันเท่านั้น ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ อันนี้ผมเจอคีย์การ์ดครับ ซึ่งมันอยู่ ริมข้างบนนู้นนะครับ แต่ว่ามันขึ้นพอดีไงตอนย่องก็เลยหยิบเลย มนุษย์ธรรมดาก็ทำการเก็บไปนะครับ ซึ่งไอ้นี่ก็ drop คีย์การ์ดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราวิ่งมาตรงเนี้ยมาเอา10วิไม่ทันแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นไปชั้น1ดีกว่านะครับ ไปยิงทหารนะครับ ทหารนะครับจะมีประมาณ2คนนะครับที่มีโอกาส drop คีย์การ์ด เดี๋ยวเรามารอดูกัน ตอนนี้ผมก็เล่นแบบว่าใจหายเหมือนกันครับ
It's secure.
ค่อนข้างที่จะยากเลยด่านนี้ ต้องเล่นบ่อยๆนะครับ ให้มันชำนาญกับด่าน แล้วเดี๋ยวเราก็จะคุ้นชินกับ map แล้วจะเล่นง่ายมากนะครับ ตรงนี้ก็พังกระจกได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีการ์ดเดินมาข้างๆ เราไว้ขนของนะครับ ตอนนี้มันมานะ ผมก็เลยหยุดไปก่อน เดี๋ยวรอมาเดินออกไปไกลๆนะครับ ก็แทงได้เลย แต่ถ้าเกิดการ์ดอยู่ใกล้ๆนะครับ มันจะ alert ได้เลยนะทุกคน ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ผมกำลังนับ loot อยู่นะครับ ว่าตอนนี้เราจะ loot ได้เท่าไหร่ ระหว่างนี้ก็ไม่ทำอะไร ไม่มีอะไรให้ทำนะครับ ก็ไล่ loot ของไปเรื่อยๆนะครับ ให้ได้9ชิ้นนะครับ ถ้าเกิดระดับง่ายกว่านี้นะครับ มันก็จะ ง่ายตามลงมาเลยครับ การ loot ของก็จะน้อยลงตามลำดับเลย แล้วก็นะครับ พวกของ loot นะครับ แต่ละที่นะครับ แต่ละ map ที่เรากดเล่นนะครับ จะ drop ไม่ เหมือนกันนะครับ
Guard, stay quiet.
ผมเลือกยิงการ์ดตัวนี้เพราะผมคิดว่าเขาจะ drop กุญแจนะครับ แต่ว่า
I'm making some Vegemite sandwiches for the lads.
ไม่ drop ครับ
You want some, Control?
ตอนนี้เสียวมากเลยทุกคน ดูดิ การ์ดอีกตัวนึงเดินมาแล้วอะ มันตกใจแล้ว ควักปืนแล้ว ปืนเกือบลั่น ปืนมันลั่นแล้วแหละนะครับ คีย์การ์ดตกตรงนี้พอดี นะ ครับ
Don't you just love watching panicked people running for their lives?
แล้วเฮลิคอปเตอร์ก็มาพอดีนะครับ
No?
ในนาที
<laughs> I'm just joking, mate.
ที่ 6 ของเกมนะครับ
Loosen up. You think I'm off my rocker? Body bag case!
ผมก็ตั้ง body bag เลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องทิ้งศพให้หมดนะครับ ถ้าเป็นเสียงคอนเทนเนอร์หล่นอะแปลว่าคอนเทนเนอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเสียงไม่มีเสียงอะไรเลยคือการ์ดแน่นอนนะครับ การ์ดมาเพิ่ม ผมก็ทำการลงไปเก็บของ loot ก่อนนะครับ จะได้รู้ว่ามีของมากี่ชิ้นแล้ว ตอนนี้นะครับ ไปคอนเทนเนอร์ลงมานะ เสียงชัดเจนมากเลยนะครับ แต่ว่าผมจะปล้นแค่ครบ 12 พอดีนะครับ คือรวมชุดเกราะทั้งหมดเลย เพื่อปลดล็อก achievement นะครับ แล้วก็พอ ค่อนข้างตื่นเต้นนะทุกคน ด่านนี้ ไม่เก่งจริงก็อาจจะเล่นไม่ผ่านนะครับ ยากจริง โยนไปไหนเนี่ย ตรงนี้ผมลืมเก็บกระเป๋าศพนะครับ เดี๋ยวไม่รู้จะต้องกลับมาเก็บหรือเปล่า รู้สึกว่านึกขึ้นได้ว่าไหนๆก็ลงมาแล้ว เตรียมให้มันเต็มอยู่เสมอนะครับ เพราะว่าจำเป็นจริงๆไม่มีใช้คือลำบากมากๆนะครับ ค่อยๆย่องนะทุกคนเกมนี้ ผมก็ต้องหาของอีก4ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะให้มันได้9ชิ้นพอดี
Watch out! Guard!
ซึ่งข้างบนนะเหมือนผมจะยังรูทไม่หมด ผมก็เลยขึ้นมาหาของต่อนะครับ เพราะว่าไม่ชัวร์ไง บางทีมันก็ drop เยอะนะครับข้างบนอ่ะ บางทีมันก็ drop น้อย แล้วแต่รอบจริงๆนะ มันไม่เหมือนกันนะแต่ละรอบ ผมรู้สึกว่ารอบเนี้ยข้างบนอ่ะในอาคาร drop น้อยมากครับ น่าจะไป drop ในโกดังนะ ไม่มีนะครับ ก็คิดว่าชั้นนี้น่าจะเคลียร์แล้วแหละครับ เดี๋ยวเราลงไป รูชั้นล่างกันต่อ มันเดินติดๆกันเลยนะครับ คนกับกาดอ่ะ มันทำให้เราเล่นยากมากๆเลย
Look out! Guard!
เหมือนตอนนี้เพจเจอร์ผมมันจะครบแล้วด้วยนะ ครบสี่เพจเจอร์ แบบว่าไม่ สามารถที่จะตอบบอลได้อีกแล้วอะ
Got it!
เพราะฉะนั้นโอกาสนี้ก็ห้ามพลาดเด็ดขาด เกรงเหมือนกันนะครับ นี่เป็นการพากย์ครั้งแรกเลยที่แบบว่ามานั่งพากย์คลิปตัวเองนะครับ อาจจะไม่ได้ความรู้อะไรเท่าไหร่แต่ก็นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ ขอบคุณครับ ตอนนี้ผมเหลือแค่ออกไปรูทของข้างนอกนะครับ ถ้าเป็นมนุษย์นะครับ มันจะไม่เดินหันหลังมานะ แต่ว่ามันจะไปหันข้างบนนะ มีโอกาสเห็นนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นกาดนะครับ มันจะเดินถอยหลังขึ้นบันไดนะ ระวัง อันนี้ระวังแบบ ระวังด่วนๆเลยอะ ผมก็จะออกมาโกดังนะครับ มาแงะลังเพิ่มนะ เพราะว่ามันไม่พอนะครับ ทิปไมล์มันเหลือนะทุกคน ผมก็เลยติดแบบว่ามั่วซั่วเยอะๆไปเลย อันนี้เปิดรอไว้นะครับ ก่อนจะเดินโยกนะ ให้พีคออกไปนิดนึงนะครับทุกคน เบาๆนะครับ ถ้าหนักแรงกว่านั้นก็คือแตกได้ อันนี้คือผมยืนนับนะครับว่าได้กี่ชิ้นแล้วนะครับ ลืมเหมือนกัน ขาดอีก2มั้งครับนี่ ครบพอดีนะครับ 2 ชิ้น ผมไม่อยากใช้เวลากับด่านนี้มากๆนะครับ จริงๆ ถ้าเราจะขนหมดเลยอ่ะ มันใช้เวลา นานมากเลยนะครับ ด่านนี้ 30 นาที เกือบ 40 นาทีนะครับ ถ้าใครขยันเดินหน่อยก็ นะครับ ก็จะสบายหน่อย แต่ของผมอ่ะ คือแบบว่าขี้เกียจไปเก็บทีละชิ้นทีละชิ้นอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบเลือกจุดนี้มาเป็นจุดส่งของ ก็คือจุดถังขยะนะครับ ซึ่งเราสามารถโดดไปแล้วก็เดินใกล้ๆหยิบใส่ได้นะครับ แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันเลยนะด่านนี้ ปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ จะเอาไฟมาเผาเหล็กเดินทางใต้ดินก็ได้นะทุกคน อะแดปได้หมดเลยนะครับ ผมก็นับแล้วครับว่ามันมี4 ผมก็เลยจะลงไปเก็บก่อนนะครับ เพื่อที่ตอนขนของชุดเกราะนะมันจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเก็บของพวกนี้นะครับ ไม่งั้นเราอาจจะ สเตลแตกก็ก่อนก็ได้นะครับ เกมนี้สเตลแตกได้นะครับด่านนี้ แต่ว่าต้องขึ้นรถให้ทันนะครับ กลับไปขึ้นรถอะ แต่ว่าเราก็ต้อง loot drop ให้มันครบด้วยนะ ไม่งั้นมันก็จะกลับไม่ได้แล้วก็จะแพ้เลยนะครับ ครับ นี่ครับ ครบ9แล้ว ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปเปิดชุดเกราะแล้ว แล้วเดี๋ยวปล้นเสร็จปุ๊บก็คือกลับเลย เพื่อเอา achievement เฉยๆนะครับ เพราะว่าผมเคย full loot ด่านนี้ไปแล้ว ซึ่งมันเหนื่อยมากครับ เล่นนานมาก เล่น 30 กว่านาทีนะครับ แต่อันนี้จะมาเอาเทคนิคปล้นชุดเกราะให้ดูนะครับ ซึ่งผมจำได้นะว่ากุญแจชิ้นแรกของผมมาอยู่ตรงไหน นะครับ ก็เลยแบบว่า อ่ะ ไม่มีใครแล้วนะ แบบว่ามอง อันนี้เสียวมาก เสียวตก เดินไม่ได้ดูเลยนะครับ ก็เลยแบบรอกาดเดินผ่านไปก่อน นี่ครับ ก็เลยแบบ อ่ะ มาเริ่มเลย ขโมยชุดเกราะกันนะครับ ใส่อันแรกปุ๊บ นับ1ถึง10ครับ 10 วิเท่านั้นนะครับ วิ่งมาเอา นี่ครับ เก็บพลาดครับ เดินครับ เดินมาจะครึ่งทางแล้วครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ รีบเอามาใส่ครับ มี4ชิ้นนะครับทุกคน เก็บไปให้หมดเลย นี่ครับ มีการ์ดเห็นตอนผมเปิดประตู มันเปิดอะครับ ถ้ามีการ์ดมาเดินผ่านมา stealth แตกเลยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจยิงการ์ดตัวนี้ทิ้งครับ แล้วก็ขนของไวๆเลย แล้วเวลาที่มันจะเหลือให้เราก็คือประมาณนาทีหนึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ก็2นาที เดี๋ยวรอดูกันนะครับ นี่ครับ เหลือเวลา1นาทีครับ ให้เราเก็บของให้ครบนะครับ แล้วก็กลับ ซึ่งตรงเนี้ยครับ มันเป็นจุดพลาดจริงๆนะครับ แต่ว่ามันก็ยังทำได้นะ ได้ achievement ด้วยครับ มันไม่ถือว่า มันก็ถือว่า stealth แตกนั่นแหละครับ แต่แบบว่า achievement มันก็ยังปลดล็อกนะครับ เพราะว่ามันได้ของไง ลุ้นมากๆครับ บอกเลย ตอนแรกผมคิดว่าผมว่าจะไม่ทันละ แต่แบบว่าจะใส่ชุดเกราะให้แบบครบไปเลยอะไรเงี้ย เนี่ยครับ มันมาพลาดตรงแบบว่าโยนแล้วแม่งติดถังอะไรพวกเนี้ย โคตรแบบ โคตรแย่ เนี่ยครับ ได้แล้วครับ achievement 10 วิครับ วิ่งกลับ ถ้าทันก็คือจบเลยนะครับ แล้วผมก็มาทันไง 2 วิ 1 วิครับ
Silent and deadly.
จบครับ ก็คลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เดี๋ยวจะมาลงคลิปใหม่อีกนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ ฝากติดตามกันด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ ทุกคนน่ารักสุดๆ